และนี่คืออูนะคะต้อนรับสกายวงระวีและนานีฮิรันกฤษค่ะ
กำกับการแสดงโดยพี่วาวาสุเทพนั่นเองสวัสดีสกายนานิครั
สวัสดีครับ
บ
อ่าใครสวดมนต์ไว้บ้างคะ
อ่ะ ก่อนอื่นเลยก่อนอื่นเลยต้องถาม คุณคุณคิดว่า อีมินาสกายนานิศักดิ์สิทธิ์ไหมฮะสกายนานิ
ครับผมว่าน่าจะเป็นคุณสถาพรศักดิ์สิทธิ์
ครับ พี่ถาพี่ถาประทานพรให้นะครับ
ครับผม
ครับผมนะอ่ะมาเจอกันอีกครั้งในเรื่องนี้ช่วยเล่าคอนเซ็ปต์หน่อยได้ไหมมันดูน่าสนใจมากสำหรับเรื่องนี้
ครับ คือคอนเซปต์เรื่องเนี้ยครับมันก็จะเป็นเกี่ยวกับสอง
สองคนครับ ก็คือสองคนนี้จะแตกต่างกันมาก
คือในในวันปกติไม่ควรจะได้มาเจอกันเลย
ใช่ครับ
แต่
แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวของคนธรรมดาคนหนึ่งที่เรียกว่าดวงกุด
อ่าดวงไม่ค่อยดีครับก็ซึ่งจะเป็นตัวผมที่ดวงไม่ดีแล้วก็ก็ในหลายๆเรื่องในการใช้ชีวิตก็คือแบบไม่ดีสักทีอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งก็ได้มาอยู่ๆก็มาเจอกับตัวของคุณ นิรันดร์
นิรันดร์ครับ
ใช่
ซึ่งมีคนเป็นคนที่แบบมีพลังพิเศษสามารถแบบว่าอยากรู้ได้สัมผัสถึงพลังงานบางอย่างได้
เออมีการเล่นแร่แปรธาตุมีการอะไรผูกข้อมือกันอีกแล้วเหรอฮะ คุณสองคนที่ชอบเรื่องการผูกข้อมือกันนะฮะ
มันเป็นเรื่องของความบังเอิญครับเป็นเรื่องของโชคชะตาที่ทำให้คนสองคนมาเจอกันแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของคนในแต่ละคน
อ่า เล่าความแตกต่างหน่อยอ่ะหลายๆคนเนี่ยตอนนี้ชื่นชอบอยู่ High School Frenemy
ครับ
สำหรับเรื่องนี้นี่มันจะเปลี่ยนไปเลยไหมฮะ
คือคือจริงๆผมว่า character ตอนเนี้ยมันยังยังไม่แน่ชัดเพราะว่าอยู่ในช่วงกำลังแบบเขียนให้มันสมบูรณ์ที่สุดซึ่งตอนนี้ผมผมสองคนก็ยังตอบไม่ได้ว่า character ของแต่ละคนเป็นยังไงแล้วก็แต่ว่าหลักๆคือเนื้อเรื่องของผมสองคนนะครับก็จะไปเหมือนแบบ กู้โลกอ่ะเหมือนแบบเปลี่ยนเหมือนเหมือนเป็น
มัน มีมีความเหนือธรรมชาติมีความแฟนตาซีเข้ามาเกี่ยวข้องนิดนึง
ดู อ่ะครับ ใช่ครับ คือคือผมจะเป็นคนอ่าเหมือนต้องใช้กำลังแต่คนนี้เขาจะแบบเป็นอ่าใช้พลังพิเศษ
ผมเหมือนเป็นแบบอ่านานี้บูผมบุญ
ใช่คือผมพูดอีกแล้ว
ใช้พลัง นี่หรือเปล่าเลยทำให้เธอลุกเหมือนกับแฮร์รี่พอตเตอร์มากเลยนะ
เอ็กซ์โจโจนุ่ม
เมื่อกี้เมื่อกี้ในซีนที่ต้องเตะเตะต่อย
ครับ
ครับ
โอ้โห
ทำไมมันเท่อย่างนั้นนะมัน
ขาเกือบฉีกผมเจ็บมากพี่แล้วก็นี่แหละแล้วผมก็คิดแบบต้องมาปกป้องสกายอีกแล้ว
เจ็บ
เออ
เรื่องที่แล้วผมปกป้องคุณแล้วไงเรื่องนี้คุณก็ต้องปกป้องผมบ้าง สลับกัน
แล้วดูตัวผมตัวแค่นี้ปกป้องสกายตัวอย่างเงี้ย
นี่คุณกำลังด่าผมอยู่เหรอครับ
เปล่าเปล่าครับ
ครับผมนะ
ขอบคุณ
คือคือคือขอบคุณจริง
ขอบคุณที่ support พีทกับนิรันดร์
ๆน่าใช่ครับขอบคุณที่ support พวกเราแบบขอบคุณมากจริงๆแบบพวกเราก็เกินฝันเกินคาดพวกเราแบบตื่นเต้นมากครับก็ดีใจมากครับขอบคุณพวกเรา
คุณคุณคนดู
ทุกคนขอบคุณคน
ขอบคุณ
แฟน
ดู
ทุกคนครับ
แฟนๆทุกคนนะครับโอ้ยขออภัยด้วยจริงๆครับสื่อเยอะด้วยวันนี้ขออภัยด้วย
ครับผม digital footprint ครับผม
ครับผมอ่ะงั้นอ้อนเลยแฟนๆให้รอติดตามสำหรับเรื่องนี้
ครับ ครับก็พอตอนนี้พวกพวกผมมีซีรีส์ด้วยกันแล้วนะครับก็อย่าทิ้งกันกลางทางนะครับแบบดูกันด้วยนะครับไม่ใช่ว่าสุดท้ายพวกผม
อย่าปล่อยให้พวกเราเคว้งนะครับ
เออพวกเรามานั่งดูกันสองคนไม่เอานะครับแบบมาดูกันด้วยนะครับใช่ครับฝากกันด้วยนะครับฝากเรื่อง
อูครับ
ครับฝากด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ขอฝาก High School Frenemy ด้วยครับตอนนี้
ใช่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 
สองทุ่มครึ่งแล้วครับวันนี้ อีพี
ครับ
สิบ
โอ้โหอีกสองตอนจบแล้วนะ
สิบสี่อี พี สิบสี่แล้วครับ
ใช่ครับ
โค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายแล้ว
ใช่ครับโค้งสุดท้ายแล้วครับก็เดี๋ยว line up เสร็จแล้วก็ทุกคนไปดูย้อนหลังทางวิวนะครับ
ครับ รีบกลับไปดูนะครับมันจะจบแล้วใช่
ฝากด้วยครับ
ครับฝาก
แล้วใครมีบัตรวันวันรอบ final final อี
ใช่
พี ก็เดี๋ยวเจอกันโซเอาไปเรียบร้อยแล้วเช่นกัน
ครับผมอ่ะเชื่อว่าหลายๆคนมีความสุขนะดังนั้นส่งเสียงกรี๊ดดังๆให้กับนะสกายนานิ
ขอบคุณมากนะครับ
จากเรื่องอู
ขอบคุณครับขอบคุณครับ